One, two, three, cuatro.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคันสุดขั้วค่ะ
คันสุดขั้วครับ
วันนี้ก็มาอยู่ที่เดิมนะคะ Buddy Boy
ที่เดิม ครับผม
แต่ว่าเห็นได้อย่างหนึ่งยีนข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เต็มไปเลย
สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าทำงานพี่โน้ตมา10ประมาณ10 เทปป่ะ
10 กว่าเทปแล้ว
เห็นพี่โน้ตเนี่ยการแต่งตัวก็จะมียีน
มียีนอยู่ตลอดนะเนี่ย
เสื้อยีน กางเกงยีน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องยีนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เราว่ามันเป็นเวลาที่มันเหมาะเจาะสมควรที่เราจะต้องมาคุยเรื่องอื่นกันบ้างที่หลังๆมาเราก็จะเริ่มจากเรื่องรถมาเป็นเรื่องสไตล์นะเราจะได้ทำให้แบบรายการเรามันมีความหลากหลายมากขึ้นในการ
อืม สมควรแล้วใช่ไหม ใช่
เนื้อหาของรายการใช่เพราะว่าเรามองว่าทั้งหมดนี้คือไลฟ์สไตล์
ค่ะ อืม
คือมันเกี่ยวเนื่องกันหมดอะ เราก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่กางเกงสแล็กไปขี่ฮาร์เลย์ป่ะ
ก็จริงนะ
ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
ส่วนมากใส่กางเกงยีน แต่วันเนี้ยพอเมย์ไม่ใส่กางเกงยีนมา พี่โน้ตก็คุยเรื่องยีน
พูดเรื่องยีนเลยวันนี้เราแอบบอกเลยว่าแบบมาถึงวันนี้ จะคุยเรื่องยีนนะ
ไม่ได้ใส่ยีนมา
<laughs> วางยากัน
ไม่เป็นไร ไม่เคยบอกเลยล่วงหน้า มาเลย ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าวันนี้พี่โน้ตมีกางเกงยีน เสื้อยีน อะไรที่เกี่ยวกับยีน เยอะแยะมากมายมาให้เราดูนะคะ เราไปดูคลิปดีๆจากดาโก้ก่อนค่ะว่าวันนี้ดาโก้มีคำถามว่าอะไร ไปดูกัน สิบกว่าเทปที่ผ่านมา
เราทำอะไรกัน
พี่โน้ตมาเล่าอะไรให้ฟังบ้าง เยอะมาก คอนเทนต์แหละ คอนเทนต์มาก
ครับ
คอนเทนต์แรก เทปแรก
เทปแรกเราเล่าเรื่องของยีนสัตว์
เราเริ่มไปไหนนะ เออใช่ เริ่มจากนี่เลย
คือ เราต้องบอกก่อนว่าเราก็เป็นประสบการณ์ใหม่
แล้วคร่าวๆเนี่ยยีนมัน
คร่าวๆยีนมันเกิดมาตั้งแต่
ยังไง
ยุค 1800 อ่ะคือ เริ่มจาก เราว่าเขาตามประวัติศาสตร์ที่เขาค้นพบยีนครั้งแรกมันมาจากกาลาสีชาวเจนีวานะ
อ
ก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ืม ค่ะ
เขาใส่เสื้อแบบเป็นเหมือนพวกผ้า cotton ที่มันเป็น cotton ระย้อมสีน้ำเงินคลามๆ
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกผ้าแล้วแต่มันค่อนข้างทนทานหน่อยเหนียวทนทานไม่ได้เหมือนผ้าแบบบางๆก็เลยเรียกนั้นขึ้นมาว่าเป็นยีน
อืม อืมค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีคำว่าเดนิม
เดนิม
นะเดนิมกับยีนคือเดนิมเราว่ามันเป็นเรื่องของ
คืออะไร
ฝรั่งชาวฝรั่งเศสเนี่ย เขาเรียกผ้าว่า cotton แล้วที่มาย้อม indigo เนี่ยเรียกว่าเดนิม
ค่ะ
ใช่มันเป็นภาษาจากมาจากฝรั่งเศสมันก็เป็นการผันภาษามาก็เลยกลายเป็นเดนิม
อื ม แต่คือก็คือยีนเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นผ้ายีนเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
คือในเริ่มแรกเนี่ยผ้ายีนมันยังใช้ cotton ต่างๆนานามาผสมกัน
ค่ะ
ยังไม่ใช่ cotton 100%มันมีเส้นใยของอันอย่างอื่นด้วยมันไม่ใช่ว่าเป็น cotton อย่างเดียวแล้วก็มาย้อมครามก็พวก
อื ม
indigo ที่มันจะเป็นสีแบบน้ำเงินนี่แหละที่เราเรียกกันว่าสียีนนี่แหละ
ยีนฟอกยีนอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันเลยใช่ไหม
ใช่ อืม เอ่อคือเริ่มต้นในยุค1800ก่อนเราต้อง มองว่าในยุค1800เนี่ย เริ่มต้นของยีนเนี่ยมันมาจาก คนงานขุดเหมืองแร่ที่มันเป็นประวัติศาสตร์ของก่อนจะมาเป็นถ้าเราพูดถึงเรื่องยีนเราจะนึกถึงรีวายก่อนใช่ไหม
ค่ะ เออใช่
ใช่เรานึกถึงว่ารีวายคือรีวายนี่ก็เป็น
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
history ของยีนประวัติศาสตร์ยาวนานปี1800กว่า
อืม
คือประมาณปี1848เนี่ย คนงานขุดเหมืองเนี่ย ได้ไปเขาใช้กางเกงต้องเป็นกางเกงผ้ายีน
อ๋อคือต้องแบบทนทานหน่อยเพราะว่าเวลาเขาไปขุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันทนทานใช่ทีนี้ ใช่ใช่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องว่ากระเป๋าหลังเนี่ยกระเป๋ามันจะขาดง่ายคือวิธีการเย็บในแบบโบราณเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เลยไปคิดค้นวิธีการเอ๊ะจะทำยังไงให้กางเกงมันทน
อืมมีความทนทาน
คือผ้ามันทนอยู่แล้วแต่เรื่องรอยต่อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
การเย็บอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเกิด การคิดค้นเอาเป๊กทองแดงเนี่ยหมุดทองแดงเนี่ย
อ๋อที่เห็นเหมือนคล้ายๆกระดุมแต่ว่าตอกลงไป
เป็นหมุด ตอกใช่ตอกเพื่อเย็บส่วนของด้านหลังกางเกงเนี่ย
ตรงนี้ที่เราเห็นส่วนมาก
ใช่ เนี่ยให้มันแน่น
อ๋อ
เพื่อที่จะกระเป๋าเนี้ยมันจะได้ไม่ขาดออก
โอเค ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นที่มาของแต่ก่อนเนี่ยคือบริษัทรีวายเนี่ยก็คือยังไม่ได้เป็นคนบริษัทที่ทำยีน ก็คนที่ค้นพบคนงานเนี่ยเขาก็เหมือนไม่มีเงินที่จะจดลิขสิทธิ์เขาก็เลยไปบอกกับคุยกับรีวายรีวายเขาก็เลยจดเป็นลิขสิทธิ์ขึ้นมาเป็นเจ้าแรกที่ว่าเขาจะทำกางเกง
อืม แบบนี้
ยีนโดยที่การตอกมี
ตอกอือฮึ
rivet ยิงลงไป hidden rivet อย่างเงี้ยเขาเรียกกัน hidden rivet
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่มาคร่าวๆของรีวายแต่ถามว่ารีวายทำไมถึง ประวัติศาสตร์ยาวนานเพราะว่า
ใช่ยีนมันเยอะมากเลยนะ
อย่างเนี้ย เริ่มตั้งแต่ปี1800คือยีนมันไม่ได้ไปอยู่ที่แค่ กางเกงอย่างเดียว
ค่ะ
ผ้ายีนเนี่ยมันถูกไปอยู่ในเรื่องของ เครื่องแบบยูนิฟอร์มต่างๆของ
ค่ะ
workwear ก็ง่ายๆว่าคนทำงานอ่ะคนสมัยก่อนอย่างเช่นว่าสมัยก่อนชนชั้นก่อนสงครามโลกก็มีชนชั้นการใช้แรงงานก็จะมีขุดเหมืองทำไร่ทำนา
อืม
ทำ เป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใส่ยีน
ก็จะใช้ผ้ายีนนั่นแหละเพราะมันคือ
อืม
มันทน
ค่ะ
คือในยุคนั้นทำงานมันก็คงต้องคงไม่ได้เหมือนแบบว่าเทคโนโลยีมันอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรื่องทน
เออเนาะ ใช่ สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเกิดขึ้นมาว่าเนี่ย เนี่ยตั้งแต่
โห
เนี่ยนี่คือกางเกงสมัยแบบว่าขุดเหมืองสมัยแรกๆใช่เนี่ยในยุคแรกๆเลยที่มันเป็นยุคเหมืองแร่
มันเก่ามากเลยนะ คือมันเกินคำว่าขาดอะค่ะ
มันใช่ครับนี่คือรีวายในยุค1,800กว่า
เออแล้วผ้ายีนเนี่ยค่ะ
ครับ
เมย์สงสัยว่ามันทนความร้อนทนไฟไหม
เดี๋ยวนี้นะฮะก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ว่าทำให้ผ้าคือผ้ายีนด้วยความมันหนาเนี่ย
มีใช่ปะ อืม
มันทนความร้อนอยู่แล้วคือเหมือนมันหนา
ในระดับหนึ่ง
ใช่คือออนของยีนออนก็คือความหนาแน่นต่อ ของผ้าใช่ความหนาเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาผ้าที่เรียกว่าออนของผ้า
เส้นใยใช่ไหม อือฮึ อืมค่ะ
ก็ในเริ่มต้นของรีวายสมัยก่อนก็มีตั้งแต่ผ้าบางๆมันก็จะมีอาจจะตั้งแต่สมมุติว่าเราผ้าที่เราทำเสื้ออย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็จะ6 ออน5ออน8ออนก็ว่ากันไปกางเกงนี่มีจนถึงประมาณ20กว่าออน
อ๋อค่ะ โห
28 ออน
หนามากนะ
หนามากใช่ครับทีนี้มันเป็นเทคโนโลยีแล้วไงในยุคถัดมายุคอุตสาหกรรมก็เป็นเทคโนโลยีแล้ว
อือฮึ
มันก็จะมีเนี่ยเราก็ให้ดูประวัติตรงนี้รีวาย
อือหือ
ก็มีมาโอ้โหตั้งแต่ยุค1870เริ่มต้นอ่ะยุคที่ว่ายังไม่ได้เป็น production line อ่ะเป็นแบบว่ายุคใช้แรงงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนมากที่เมย์เห็นที่พี่โน้ตมีกางเกงยีนหรือผ้ายีนเนี่ย
ครับ ฮะ
ส่วนมากจะเป็นจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่โน้ตอินกับญี่ปุ่นมากกว่า
ใช่ใช่ คือเรากำลังจะเล่าต่อว่า คือยุคสมัยของยีนมันก็ได้ผ่านพ้นมาในยุคถึงสงคราม
อือหือ
สงครามเนี่ย ยูนิฟอร์มของทหารในสมัยก่อนก็ใช้ผ้ายีนทำ อย่างนี้อย่างทหาร Army
อืม
อย่างเช่น US Army US Navy
ค่ะ
มันอาจจะเป็นมากกว่า Navy ก็จะเป็นพวกทางฝรั่งเศสฝั่งอังกฤษอะไรเงี้ยก็ยังใช้ผ้ายีนทำ ตั้งแต่ปีพันสงครามโลกเลย1930กว่ามาเรื่อยๆจนตกทอดกันมาแบบเป็น
อืม
gen ของรีวาย gen ที่ peak ที่สุดจริงๆ gen รีวายคือ ปี1950 1960ยุคนั้นนะเป็นยุคที่ยีนเฟื่องฟูมาก
อืม
จนแม้กระทั่งโรงเรียนบางโรงเรียนของทางอเมริกาไม่ให้ใส่
Our hearts are ringing in the key that souls are singing as we dance in the night. Remember how the stars stole the night away.